สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาพบกับช่อง Bonsai Story เรื่องเล่าบอนไซอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะรับชมกันต่อไปนะครับ รบกวนเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งติดตามหรือคอมเมนต์มาคุยกันก็ได้นะครับ จุดเริ่มต้นความเป็นมาของบอนไซ คำว่าบอนไซเป็นคำทับศัพท์ในภาษาญี่ปุ่นแปลเป็นไทยว่าไม้แคระ มีตำนานความเป็นมาดังนี้ บอนไซได้ถูกพัฒนาจากการปลูกไม้ในกระถางของคนจีนโบราณตั้งแต่สมัยราชวงศ์จิ้น ราวปีพ.ศ. แปดร้อยแปด ถึง เก้าร้อยหกสิบสาม โดยตูหยวนหมิง จินตกวีผู้หันหลังให้กับราชสำนักมุ่งสู่ชนบทริเริ่มปลูกต้นไม้ ไม้ดอกลงในกระถาง เป็นผู้บุกเบิกบอนไซเป็นท่านแรกก็ว่าได้ ต่อมาในราชวงศ์ถัง ต่อกับราชวงศ์สองระหว่างปีพ.ศ. หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม ได้เรียกไม้ย่อส่วนที่ปลูกในกระถางว่าเผินวัน ต่อมาได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นในราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิง ซึ่งรู้จักกันในนามว่าไม้ประดับด้วยทิวทัศน์นั่นเอง ในช่วงคังซีฮ่องเต้ถึงสมัยเจียชิงฮ่องเต้ ระหว่างปีพ.ศ. สองพันสองร้อยห้า ถึง สองพันสองร้อยหกสิบสี่ มีผู้นิยมเล่นบอนไซกันมากในประเทศจีน ซึ่งในราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิง ประเทศจีนมีความรุ่งเรืองมากประชาชนมีความเป็นอยู่อย่างสงบสุข ต่างใช้เวลาว่างมาศึกษาการเล่นบอนไซเป็นงานอดิเรกกัน ครั้นเริ่มต้นสมัยสาธารณรัฐประชาชนจีน ในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม การปลูกเลี้ยงและการตัดแต่งกิ่งบอนไซเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นใน กวางตุ้ง โดยดัดแปลงศิลปะ ด้วยการวาดแปลงมีรูปร่างและรูปทรงไม้ย่อส่วน ประกอบด้วยลักษณะโบราณที่เต็มไปด้วยความสวยสดงดงามอย่างน่าทึ่ง ต่อมาวิธีการนี้รู้จักกันดีในชื่อว่าหลิงหนานพ่าย และได้ยกฐานะของการปลูกไม้กระถางขึ้นเป็นศิลปะแขนงหนึ่งทีเดียว แม้ว่าชื่อของศิลปะแขนงนี้จะเรียกกันไปต่างๆนานา แต่ปัจจุบันนี้เรียกกันว่าเผิน-ใจ หรือบอนไซ อันมีความหมายว่าต้นไม้โบราณย่อส่วนโดยปราศจากทิวทัศน์ ประเทศที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้กระจายเรื่องบอนไซและมีความสามารถในการเล่นบอนไซได้เป็นที่รู้จักกันทั่วโลกก็คือประเทศญี่ปุ่น โดยจูซุนซุย ข้าราชการจีนผู้หนึ่งที่เข้าไปลี้ภัยในประเทศญี่ปุ่น ได้นำตำราการเลี้ยงบอนไซไปด้วย ระหว่างปีพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม ถึง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ต่อมาหลังสงครามโลกครั้งที่สอง บอนไซได้แพร่เข้าสู่โลกตะวันตก โดยเฉพาะในเยอรมันและฝรั่งเศส ในประเทศญี่ปุ่นสมาคมบอนไซก่อตั้งขึ้นมากมายหลายสมาคม แต่ที่ใหญ่ที่สุดชื่อ The Nippon Bonsai Association จัดขึ้น ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด โดยมีนายชิเกรุโยชิดะ อดีตนายกรัฐมนตรีประเทศญี่ปุ่น เป็นนายกสมาคมคนแรก และต่อมาได้มีการจัดตั้งสมาพันธ์บอนไซโลก มีการยกย่องให้บอนไซเป็นศิลปะแห่งสันติ ที่จะเป็นสะพานเชื่อมไปสู่สันติภาพของโลก บอนไซได้มีส่วนกล่อมเกลา จิตใจของคนให้ไปสู่ใจที่ใฝ่สงบ สำหรับในประเทศไทยนั้น ไม้ดัดมีเล่นกันมานานแล้วตั้งแต่สมัยสุโขทัย ส่วนบอนไซคาดว่าเริ่มรู้จักกันในสมัยอยุธยา โดยชาวญี่ปุ่นเป็นผู้นำเข้ามา เรื่องของไม้ดัดและบอนไซนี้ จะเห็นได้จากวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผน ซึ่งบรรยายถึงไม้ดัดไม้แคระไว้หลายตอนมาก แต่ในช่วงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นั้น ส่วนใหญ่จะเป็นความนิยมไม้ดัดมากกว่าไม้แคระ การเลี้ยงบอนไซหรือไม้แคระนี้กลับมาเป็นที่นิยมเมื่อประมาณสามสิบกว่าปีนี้เอง และก็เป็นที่น่าเสียดายที่ว่าเมื่อหลายปีที่ผ่านมานี้ ความนิยมในการเลี้ยงบอนไซกลับเสื่อมลงไปอีก ซึ่งในส่วนหนึ่งอาจเนื่องมาจากการโกงราคาซื้อขายกันแบบสูงลิบลิ่ว ในช่วงที่ มีกำลังเห่อหรือมีความนิยมมาก ทำให้นักเลี้ยงบอนไซหน้าใหม่ อาจจะท้อใจไปตามๆกัน ประการที่สองก็คือไม้ป่าที่มีอยู่ในป่าก็ถูกขุดขายกันจนเกลี้ยงป่าแล้ว ทราบว่าตอนนี้ต้องแอบเข้าไปขุดเอามาจากเพื่อนบ้านข้างๆเรา แต่ปัจจุบันราคาไม้ ที่พอจะนำมาทำเป็นบอนไซได้เริ่มลดลงแล้ว ถ้าจะหาซื้อ ก็สามารถหาได้ตามตลาดที่ขาย ต้นไม้ทั่วไป ซึ่งนั่นก็หมายความว่าก็มีราคาสูง และก็ต้องใช้เวลานานในการที่จะเพาะเลี้ยงสร้างเป็นบอนไซ มีการจัดตั้งสมาคมผู้เพาะเลี้ยงบอนไซในประเทศไทย มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์และเทคนิค การเพาะเลี้ยงบอนไซกันอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน คุณภาพและมาตรฐานของบอนไซที่เลี้ยงจบ ก็จะมุ่งสู่มาตรฐานสากลมากขึ้น ผู้เพาะเลี้ยงบอนไซของไทยได้รับรางวัลจากการประกวดบอนไซระดับโลกมาแล้วหลายท่าน และคนไทยเองก็สามารถส่งบอนไซออกไปขายยังต่างประเทศได้ด้วย ประวัติของบอนไซในประเทศญี่ปุ่น วัฒนธรรมบอนไซของญี่ปุ่นเริ่มขึ้นในยุคเฮอัน โดยนำเข้ามาจากจีนในยุคราชวงศ์ถัง และเริ่มได้รับความนิยมในหมู่ชนชั้นสูงและซามูไร โดยทำกันเป็นงานอดิเรกในยุคคามาคุระ พอเข้าสู่ยุคช่วง ยุคเอโดะ บอนไซ ศิลปะการแต่งสวนต่างๆ ก็เป็นที่นิยมกันมากขึ้น เรียกได้ว่าเป็นยุคทองยุคเฟื่องฟูของบอนไซเลยทีเดียว แม้ว่างานปลูกบอนไซจะเป็นงานอดิเรกทั่วไปของชาวญี่ปุ่น แต่การดูแลก็ต้องใช้เวลาอันยาวนานพอสมควร ทำให้ในยุคเมจิ บุคคลที่เล่นบอนไซจึงเหลือแต่พวกที่มีใจรักจริงๆเท่านั้น และส่วนใหญ่จะเป็นในช่วงของผู้สูงวัย พอที่จะมีเวลาเหลือหลังจากการทำงาน ในช่วงยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นต้นมา บอนไซก็เริ่มเป็นที่นิยมในหมู่ชาวต่างชาติและทั่วโลกมากยิ่งขึ้น หัวใจของการปลูกบอนไซก็คือการตัดรากการตกแต่งกิ่ง และจำกัดการให้น้ำ หากทำได้ครบและดีจะทำให้บอนไซที่รับการดูแลแข็งแรง และไม้มีขนาดใหญ่โตขึ้น อย่างสมส่วน มีความกระทัดรัด แต่ดูแข็งแรงและสวยงามอยู่เสมอ ถ้าว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งติดตาม หรือคอมเมนต์มาคุยกันก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ